นัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุ เวโรตปสาสติ ยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานา อัตถังสุวเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนตาสาคูวันจะนิ กาสทา สทา มายากุเทนตุ เวเทนตุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกมะเสโทจะ กิน นุมันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทัพโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพะรูสุริยาวัชสาเอเตจันเจจราชาโนคันทัพ ภาสหราชิภู โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชสา กัมภรัสตรา อาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสห สาหรันติทิพาทิชาภิกขุวิสุท Dhajaggū vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena somaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.